สวัสดีจ้า มามามากินข้าว มากินข้าวกับยาย ตำบักหุ่งใส่ดักแด้เด้นี่ ผัดคะน้าน้ำมันหอย หมูทอด หมูทอดกระเทียม มาแซ่บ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  แซ่บแซ่บตำบักหุ่งกับตอนกินกับข้าวเหนียวแม่นบ่ ส้มตำใส่ดักแด้ แซ่บแล้ว หมูทอด หมูทอดกระเทียม ผัดคะน้านี่กินกับข้าวเหนียวก็ได้เด้ คุยเลย อืม แซ่บดี ส้มตำใส่ดักแด้ กินง่ายๆ ขาดบ่ได้คือตำบักหุ่ง ตำกินเบิ่งเด้อ ยายบ่ตำเผ็ดกินเผ็ดบ่ได้ หูตาลายเลยคันกินเผ็ดอ่ะ อันนี้เอาเผ็ดกลางๆ เงือผู้เพิ่นกินเผ็ดได้อยู่ดอก แต่กินได้มันก็แซ่บเป็นเนาะ ยายกินบ่ได้เลย โอเคเนาะคลิปนี้ยายก็ส่ำนี้ล่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ยายสิถ่ายให้เบิ่งเนาะ